เย็นนี้ทำอะไรกินดี เฮ้ย
ตกใจเลยเจ๊
ตกใจดิ นึกว่าโจรดักปล้น
โดนอะไรจะหลอกขนาดนี้เจ๊หึ
จ้า รูปหล่อ แล้วมาดักหน้าเจ๊มีอะไรเนี่ย
หิวทอดไข่ให้กินหน่อยดิ
เอ้าทำไมไม่บอกแม่อะ
ก็แม่ไม่อยู่อ่ะดิทำไมกินหน่อยดิหิว
อ่ะ ไป เดี๋ยวเจ๊ไปเจียวให้ก็ได้ ไปเนาะ
เจ๊เจียวอร่อยอร่อยนะ
เจ๊เจียวไข่อร่อยอยู่แล้ว ไปเร็วไปพ่อโจรรูปหล่อ โอ๊ยเลิกเล่นได้แล้ว
<sighs> ร้อนก็ร้อน
หิวหิว
เมื่อไหร่แม่จะกลับมาเนี่ย
อืมไม่ชิวไปต้มมาม่ากินกันไหม
มาม่าเหรอ มาม่าหมด
อ้าวหมดแล้วเหรอ โอ้ยเราจะกินอะไรกันดีอ่ะ
รอแม่กลับมาบ้านก่อนแล้วกัน เฮ้ยแม่มาแล้วชิต้าเราตายแล้ว
อ้าว ไม่ใช่แม่ซะหน่อยพี่ชิว
ทำไม หาแม่กันทำไม หิวกันละสิ
ก็หิวดิ
เจ๊ มีเมนูอะไรเด็ดๆไหม
เมนูอะไรล่ะ จะไปเจียวไข่ให้น้องอยู่เนี่ย
กินไข่เจียวกับน้องไหม
ไข่เจียวเหรอ
ไข่เจียว
ว่าไง
เอาก็ได้พี่ชิวดีกว่าไม่มีอะไรกินอ่ะ
อืมเอาด้วยงั้นเจียวเผื่อพวกเราด้วยขิง
อ่ะ สรุปไข่เจียวเนาะ4 คนก็4 ฟอง ไป ตามมา ไป
ไปเร็วชิต้าเร็วไข่เจียวก็ไข่เจียวรอตายแล้ว
เอาไข่เหลือฟองเดียว
เราจะพอกินกันไหมเนี่ย
เอาไงดีอ่ะ
ก็ไปซื้อดิ
ก็ออกไปซื้อดิแม่ไปซื้อแล้วจะเอาอะไรกินน่ะ
ไปไปไปซื้อกัน
ไป
เฮ้ยพวกเราแม่มาแล้วรอตายแล้ว
เฮ้ย ยืนทำอะไรกันเนี่ย
ก็เพราะเราหิวอะแม่จะไปเจียวไข่กินไข่ก็เหลือแค่ฟองเดียวอะแม่
ใช่มาม่าก็หมด
ใช่ น้องอยากกินไข่เจียวแม่ไปซื้อไข่ให้หน่อยดิ
อืมใช่ไข่เหลือฟองเดียวนี่นะแม่ก็ลืมซื้อ แต่เดี๋ยวก่อนพวกเราอยากกินไข่เจียวกันเนาะ ไอ้นี่น่าจะใช้ได้ อยากกินไข่เจียวกันใช่ไหม ได้เดี๋ยวแม่จัดให้
ห่ออะไรอะแม่
นั่นเดี๋ยวแม่มันคืออะไรอ่ะ
เนี่ยเหรอ ก็ไข่ไง
ฮะ ไข่อะไรแม่
ใช่แม่ไข่อะไรอ่ะ
เนี่ยเหรอ ไข่นกกระจอกเทศพอดีแม่ไปตลาดมาแล้วแม่เห็นเขาขายอยู่ฟองมันใหญ่ดีแม่ก็เลยซื้อมาแม่คิดว่ามันน่าจะเจียวไข่ได้
ฮะไข่นกกระจอกเทศ
มันเป็นยังไงอะแม่หนูไม่เคยเห็นเลยอะ
ใช่แม่ไม่เคยเห็นไข่เป็นๆเลย
ขอดูหน่อยแม่
ไปแกะดูกันเนี่ยเขาห่อมาซะแน่นหนาเลย นี่
โอ้
นี่ไงอยากกินไข่เจียวใช่ไหม รับรองฟองเดียวอยู่
โอ้ ลูกใหญ่ขนาดนี้กระทะจะพอทอดไหมเนี่ยแม่
นั่นดีแม่
ไม่รู้ดิต้องลอง ทำกัน แม่จะตอกไข่แล้วนะ
เอาเลยแม่อยากเห็นเหมือนกันว่าข้างในจะเป็นไงอะ
เอ้าแม่แล้วไข่แดงอ่ะหายไปไหนหมดอ่ะ
ก็นี่ไงไข่แดงเพราะว่าตอนที่แม่ซื้อกลับมาแม่ไว้ใต้เบาะรถแล้วแม่แว้นแรงไปหน่อย <laughs> มันก็เลยผสมกัน
โห แม่โคตรซิ่งเลยอ่ะ
ก็ดีแล้วไงที่ไม่ต้องมานั่งตีไข่เยอะ น้ำขิงเตรียมกระทะน้ำมัน
ได้เลยแม่
น้ำขิง กระทะพร้อมยัง
พร้อมแล้วแม่
กระทะพร้อมแล้วก็ลุย
ไป ลุย โอ้
หอมแม่
นั่นดิ
โคตรหอมเลยอ่ะ
โอ้โห เยอะอะไรขนาดนี้เนี่ย
โอ้ยแม่ หนูว่านะ อย่างเงี้ยกินได้ทั้งสองมื้อ
ใช่ โคตรเยอะอ่ะ
นั่นดี
ใช่แม่
ไข่ฟองเดียวกินได้เป็น10 คนเลยเนี่ย
หูหอมเหลืองสวยน่ากินแฮะ
โห ฟูหนา น่ากัดอะ
โหน่าจะอร่อยแฮะ
เขาว่านะ มื้อเนี้ยอร่อยชัวร์
โห มันแลหนานุ่มเนาะ
นั่นดิเหลืองอ๋อยน่ากินเลยอ่ะ
เสร็จแล้ว
กินก็หอม
ไปลองกินไข่เจียวนกกระจอกเทศครั้งแรกในชีวิตกัน
ไปพวกเราลองชิมกันไปเอาอาวุธ
ไป
มาพวกเรา พี่อยากลองกินละ
ใช่ หนูอยากลองกินละ
รออะไรกันอ่ะพวกเรากินเลย อืมอร่อยแต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยนุ่มเหมือนไข่ไก่นะ แต่อร่อย
อืม อร่อย
อืมอร่อยนะ เหมือนไข่ไก่เลยอะ เนื้อมัน เต็มเลยอะหนูว่าอร่อยนะ
ต้องให้น้องชิม เพราะว่าน้องอ่ะเซียนไข่เจียว อือหืออร่อยเกิน
พอเซียนไข่เจียว ทุกคนคะ ทุกคนอยากรู้ไหมคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง ถ้าอยากรู้ว่าไปลองสั่งมาลองเจียวกันดูนะคะ แล้วจะได้รู้ว่าอร่อยแค่ไหน
พวกเรารอเลยล่ะไปตักข้าวมาดิ
ไป